ทุกคนทุกคนวันนี้มีอะไรจะมาเล่าเว้ยโคตรตลกอะ คือตอนเนี้ยใกล้เข้าค่ายแล้วนะเราต้องมาแสดงละครเข้าค่ายใช่ปะอ่ะทุกคนก็น่าจะรู้ดีเออมันก็แค่แสดงปกติวะ มันไม่ปกติเว้ยวันเนี้ยคือว่าตอนเย็นอะผ่านไปไม่กี่วันกี่ชั่วโมงเองเนี่ยจะบอกเลยให้นะ คือผมอะได้รับบทเป็นแค่ฉากประกอบต้นไม้เออทีเนี้ย คือตอนที่ว่าฉากที่วันที่ฉากสองอ่ะคือเขาต้องเทคใหม่ทำใหม่เพราะว่ามันเล่นกันไงแล้วทีเนี้ย พอครั้งแล้วครั้งที่สองไอเราก็เริ่มลืมบทแล้วไง ไอแทนมันคือแทนเพื่อนผมมันวิ่งไปก่อนอ่ะก็คิดว่ามันจบบทแต่ตอนที่ว่าอาตมาไอเพื่อนไอรุ่นน้องอ่ะมันเดินที่ต้องเป็นพระ แล้วคือทีเนี้ย ไอแทนก็คิดว่าจบแล้วก็เลยวิ่งไอผมเห็นไอแทนวิ่งอ่ะผมก็เลยวิ่งตามทีเนี้ยเป็นไงรู้ปะ อ้าวพอเห็นน้องยืนอยู่นิ่งน้องก็เรียกเลยว่าพี่ไปทำไมไปทำไมอ้าวสรุปคือยังไม่จบเว้ยแล้วพอตอนที่ว่าเราต้องถึงออกฉากกันใช่ปะแล้วทีเนี้ยผมก็เลยไปบอกกับไอ้แทนว่า ต้นไม้เว้ยมีใครเคยเห็นไหมต้นไม้แบบวิ่งได้อะต้นไม้สองต้นวิ่งได้อะเออแล้วเพื่อนก็บอกไม่มีไม่เห็นเว้ยแล้วทีเนี้ย ผมก็เลยเซลไปเล่นมันไปกับผมว่า เห็นไหมพระเอยต้นไม้กลัวอาตมา <laughs> อาตมาน่ากลัว <laughs> แล้วทีเนี้ยก็คือแบบผมก็ขำกลิ้งน้ำตาไหลกับไอ้แทนเลยอะคือแบบมันขำจริงๆนะเว้ยมันเป็นฉากที่ไม่ควรหลุดด้วยซ้ำอะ